กระทิงขุนณรงค์อัปเดตยันคดี Forex ทรี ดี ลั่นผมไม่ใช่ผู้ต้องหา ออกมาอัปเดตคดีแชร์ Forex ทรี ดี สำหรับนักแสดงหนุ่มกระทิงขุนณรงค์ที่ถูกเอี่ยวโยงกับประเด็นนี้ทำให้เจ้าตัวถึงลั่นเกิดอาการเครียด ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเปิดใจว่าช่วงที่ผ่านมาต้องเจอกับหลายเรื่องที่ผ่านมันมาได้เพราะครอบครัวเป็นกำลังใจให้เพื่อนรอบข้างและที่ทำงานเข้าใจเราเราก็โอเคตอนแรกยอมรับว่าเครียดถือเป็นปัญหาที่หนักที่สุดเท่าที่เคยเจอมาส่วนตอนนี้เคลียร์ทุกอย่างหมดแล้วทำทุกอย่างเรียบร้อยตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่แรกไม่ได้เป็นผู้ต้องหาอะไรเลยพอมีข่าวตนก็แค่ออกมาชี้แจงในช่วงที่ต้องเคลียร์ตัวเองไม่ได้ออกมาพูดอะไรตนก็กดดันตนไม่เคยศึกษาเรื่องพวกนี้ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ด้วยความเป็นเด็กตนก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเงินที่เสียไปเป็นค่าโง่แล้วกันบอกแอบกลัวว่าคนอื่นจะมองเราเปลี่ยนไปออกไปข้างนอกกลัวคนมองยืนยันเคลียร์ทุกอย่างไม่ต้องไปทำอะไรแล้วสบายใจขึ้นมากปลอดภัยดี